รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดสนามเป้าค่ะ
ร่วมด้วยช่วยขายโดย ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ ยาอมแก้ไอตราตะขาบห้าตัว เวสเทิร์นยูเนียน บริการโอนเงินระหว่างประเทศ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์ เครื่องสำอางถนอมแพรพันธุ์
ร้อนร้อนจะพัดให้คุณ ได้เย็นสบายถ้าคุณหิวจะป้อนให้ถึงปากเลย เหงาเหงาจะร้องเพลงกล่อม ให้ฟังเพลินๆจะไปไหนก็จูงมือเดินด้วยเลย ส่งตรงที่ที่คุณจะไป ไม่ว่าใกล้ว่าไกลอย่างไร ไม่ต้องกลัวหลง หากคุณนั้นจะเอาอะไร ขอแค่พูดมาเพียงสักคำรีบทำให้เลย ทำให้คุณคนเดียวแค่คนเดียวไม่ให้คนไหน ให้ทั้งตัวทั้งใจจัดแบบนี้ไปเต็มเต็มทำประจำทุกวันไม่หยุดงานไม่มีวันเว้นทำทุกเช้าทุกเย็นแบบเน้นๆคุณคนเดียว
ขอบคุณครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ก็ให้ขอบคุณครับ
ใจเย็นแหม
ทำไมอ่ะ
นี่
ไม่รู้อะไร นี่เขาให้รางวัลกันรางวัลถูกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีเหตุผลว่าให้รางวัลด้วยอะไรเดี๋ยวเปิดตลาดก่อนได้ไหม
โอเคได้
สวัสดีคุณผู้ชมทีหนึ่งก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า
วันนี้มาเปิดตลาดกับเจ๊อธิบายอธิบายคือให้รางวัล
หมวยเล็กต้องให้รางวัลคนเก่งของเรา น้องออฟจบปริญญาแล้ว
ก่อนอื่นต้องบอกว่าจบสักที
ใจไหมโล่งใจไหม
โอ้โล่งใจมากๆครับผมเพราะว่าคณะบริหารธุรกิจครับผมการตลาดมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับผม
เนาะ จ้ะ อืมเออตายละ
นั่นแล้วตรงตรงเลย ก็แสดงความยินดีกับน้องออฟมากๆเลย
ครับ ขอบคุณครับ
เออ
เป็น
ขอบคุณครับ
แม่เก่งแบบนี้เอาแดนเซอร์มาหอมที
ตัวอย่างที่ดี ไปได้
ไป
อย่างนี้คุณผู้ชมการที่จะเป็นดาวรุ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเจ๊หนุ่มเมียวแต่ยังไงก็ตามมีดาวรุ่งอยู่คนหนึ่ง
ครับครับ
อยู่ที่อำเภอ
บาท
พระพุทธบาทสระจังหวัดสระบุรี
ครับครับ
อยากจะให้น้องออฟเนี่ยช่วยไปสะกิดดาวรุ่งดวงเนี้ย
เหรอฮะ ฮะ
แล้วนำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นหน่อยไหม
สะกิดใช่ไหมฮะไม่ได้สกัดใช่ไหม
สะกิดเลย ไม่เอาไม่เอาสกัดไม่ได้คุณไม่มีทางสกัดเขาได้เอาไปสะกิดไปสะกิดเข้ามาในตลาดเรานิดนึงได้ไหม
เหรอเหรอ
อ๋อได้สิได้สิ
ไม่ไกลนะไม่ไกลนะไม่ไกลไม่ไกล
เออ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 เอาส่งดาวรุ่งไปประกบดาวรุ่งค่ะ
วันนี้หนุ่มออฟสวมวิญญาณตามหาดาวรุ่งดวงใหม่ของเมืองไทย เขาว่ากันว่าดาวรุ่งเนี่ยมักจะซุกซ่อนอยู่ในงานเลี้ยงต่างๆ วันนี้หนุ่มออฟเนี่ยมาไกลถึงจังหวัดสระบุรีเลยล่ะค่ะ
ไหนพี่ลองโชว์เต้นหน่อยได้ไหมฮะนี่แมวมองแมวมอง นั่นแน่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหวไหมเนี่ย เอาคุณยายคุณยายสวัสดีเอ่อแดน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 แก่ไปนิดนึงนะฮะเออเอาแบบเยาวชนบ้างดีกว่าเนาะ ใช่เลย
ร้อนร้อนจะพัดให้คุณ ได้เย็นสบายถ้าคุณหิวจะป้อนให้ถึงปากเลย ดีไหมครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อน้องไม้ค่ะ
ทางนั้นพี่ออฟชวนมันเป็นดาราเอาไหมอยากร้องเพลงได้แล้วเนี่ยเขาต้องมีความสามารถพิเศษมีความสามารถพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำโต๊ะจีนค่ะ
ทำโต๊ะจีนอะไรล่ะก็เนี่ยเขามีทีมงานทำของเขาแล้วหนูมาเกี่ยวอะไรกับโต๊ะจีน
หนูเป็นเจ้าของโต๊ะจีนค่ะ
อะไรนะ
เป็นไงล่ะ เจอเจ้าของโต๊ะจีนตัวน้อย สาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มคนนี้ชื่อว่าน้องไมค์ค่ะ เป็นลูกสาวคนเดียวของพี่ฝนกับพี่หนุ่ม เจ้าของโต๊ะจีนที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี น้องไมค์เนี่ยเป็นเด็กช่างจดช่างจำนะคะ แถมยังขยันขันแข็งช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่เด็กซะด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการทำอาหาร น้องไมค์เนี่ยถนัดนักแล โดยเฉพาะกระเพาะปลาเนื้อปูเมนูเด็ดของที่นี่ค่ะ น้องไมค์เขาก็ทำเป็นนะ วันนี้เลยขออาสาสอนหนุ่มออฟเป็นการส่วนตัวส่วนตัว
อันนี้นะคะต้องแช่น้ำก่อนค่ะ ถ้าไม่แช่น้ำมันจะแข็งค่ะแช่เห็ดค่ะ
ไหนไหนหยิบ อันนี้อันนี้เห็ดเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
เห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอมเห็ดนี่แช่นานไหมคะ
ก็ไม่นานค่ะสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงได้
พอเห็ดหอมกับกระเพาะเริ่มนิ่มแล้วก็หั่นค่ะ งานนี้น้องไม้โชว์ลีลาการหั่นทำเอาหนุ่มออฟหัวใจแทบวายเลยล่ะ
ว้ายว้าย
นี่ค่ะ
ฝึกนานไหมคะ
อ๋อไม่นานค่ะ
ไม่นานนะคะพี่อ๊อฟทำใช้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออ
ระวังมือค่ะ
นี่ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะแต่ปกติชอบดูรายการอาหารอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะรายการอะไรบ้างฮะ
อาหารค่ะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ
จ้ะ
หมึกแดงนะคะ
อืม
แล้วก็เปรี้ยวปาก
อ่า
แล้วก็ตี๋อ้วน
อืม
แล้วก็ตลาดสดค่ะ
โอ้ยเยอะจังเลยครับแล้วชอบรายการอะไรที่สุดคะ
ตลาดสด
โอ้ย
ด้วยความที่เป็นคนชอบดูรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับการทำอาหารนี่เองค่ะ จึงทำให้น้องไม้ได้แบบอย่างลีลาการทำอาหารติดมือมาด้วย หลังจากที่หนุ่มอ๊อฟช่วยล้างช่วยหั่นกระเพาะปลาและก็เห็ดหอมแล้วเนี่ย ก็นำไปเคี่ยวในน้ำต้มกระดูกไก่ค่ะพอสุกดีแล้วน้องไม้ก็จะทำหน้าที่ชิมในเบื้องต้นสักก่อน
ปกติถ้าอาหารทุกอย่างที่ปรุงเสร็จแล้วน้องไม้จะเป็นคนชิมนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
ครับ
เค็มไปจืดไปต้องการอะไรเดี๋ยวน้องไม้เขาจะชิมแล้วเขาจะบอกนะคะแม่ครัวก็จะทำตามเขาอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะเขาจะชิมทุกหม้อทุกอย่างค่ะเพราะว่าอาหารรสจัดๆอะไรเงี้ยเขาชิมได้หมด
เนี่ย
พวกน้ำจิ้มน้ำอะไรเงี้ยได้หมด
มันขาดแป้งไปหน่อยปรุงอีกมันจะจืดไปหน่อยนึง
จืดไปหน่อยนะคะ
ตอนนี้จืดไปหน่อย
หลังจากชิมไปแล้วเนี่ยก็ตั้งไฟเคี่ยวต่อจนน้ำเดือดค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งเท้าใหญ่มอมเพิ่มความหนืด ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสและก็เครื่องปรุงต่างๆให้ได้รสกลมกล่อม จากนั้นก็ใส่เนื้อปูเป็นขั้นตอนสุดท้าย
อ่ะน้องไม้ชิม
อ่ะนี่ตักแม่ตักน้ำให้แล้วอ่ะแม่อ่ะเอาไป
เป่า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 ระวังเปื้อนนะ
ร้อนร้อน ป้าหนูขอช้อนอีกเล่มนึงให้พี่อ๊อฟเขาหน่อย
พี่อ๊อฟมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว
อ่ะ
รอเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้วง่ำ
อ่าเป็นไง
เป็นไงมั่ง
ขาดอะไรไหม
อร่อยแล้วแสดงว่าไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
เมื่ออาหารทุกอย่างผ่านการชิมจากน้องไม้แล้วเนี่ยก็ถือว่าผ่านค่ะ ความจริงแล้วน้องไม้เนี่ยไม่ได้ทำเฉพาะเท่านี้นะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่บ้านรับงาน น้องไม้เนี่ยจะตื่นมาตั้งแต่เช้าช่วยแม่เข้าครัวเตรียมข้าวเตรียมของตั้งแต่เช้ามืด ยังไม่หมดนะ ถ้ามีลูกค้ามาติดต่องานแล้วก็น้องไม้ก็จะมีหน้าที่ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีค่ะ แถมแนะนำเมนูต่างๆให้ลูกค้าอย่างคล่องแคล่วซะด้วย
ถ้าจะเป็นของหวานจะเป็นเงาะกระป๋องก็ได้นะคะ หรือจะเอาอะไรก็ได้ ออเดิร์ฟนะคะ แล้วก็อะไรนะแม่ แล้วก็กระเพาะปลา แล้วก็ยำปลาดุกฟูนะคะ แล้วก็ยำคอหมูย่าง
เขาก็งงๆเฮ้ยเด็กมาต้อนรับก่อนเลยยกมือไหว้ยกอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำรายการไล่ตั้งแต่ที่หนึ่งสองสามสี่ไล่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย มีแบบนี้แบบนี้ให้เลือกอย่างเงี้ยเอาแบบไหนดีอะไรเงี้ยแม่เขาบอกมาราคา อ่าภาษาจะลดให้ผมแต่แม่เขาไม่ยอมลด
น้องไมค์ตอนนั้นจะลดให้ป่ะ
พันสอง
ทำไมจะลดให้เขาอ่ะ
คือว่า ถ้าเราไม่ลดให้เขากลัวกลัวว่าเขาจะไม่ชอบใจค่ะ
อ๋อ
สังเกตไหมล่ะคะคุณผู้ชม ตั้งแต่เริ่มเจอน้องไม้จนถึงทำอาหารเนี่ย ชุดของน้องไม้เนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลย แม่ฝนบอกว่าน้องไม้จะมีชุดในวันงานถึงสามชุดด้วยกัน ไม่ซ้ำกันด้วยนะ แถมยังมีการแต่งหน้าทาปากเองพร้อมออกงานซะด้วยสิ
แต่งเองค่ะ หนูดูเขาแต่งค่ะ ดูแม่แต่งค่ะ อันนี้ที่กรีดตาค่ะ อันนี้ก็ที่ปัดตาค่ะ มีรูดมันค่ะ แล้วก็มีที่ ที่ปัดแก้มค่ะ แล้วก็มีที่หนีบค่ะ มีที่หนีบขนตาค่ะ ปัดแก้มใหม่เลย
และวันนี้ก็ถือเป็นกรณีพิเศษนะคะ น้องมายจะได้มาเจอพี่ออฟก็เลยเตรียมชุดสวยไว้ต้อนรับซะด้วย
ก็มีเสื้ออันนี้ค่ะใส่ตอนใส่ตอน ที่เต้นกับ พี่ออฟค่ะ
ได้ชุดสวยแล้วหน้าก็สวยแล้วคราวนี้ก็ถึงคราวแดนซ์หน้าเวทีค่ะ ที่แม่น้องไม้บอกว่าให้เอาช้างมาฉุดก็หยุดเต้นไม่ได้ เพราะเคยเต้นจนสลบคาเวทีมาแล้ว เอาแดนซ์กระจายกันเข้าไปเลย
เอาโยกซ้ายเอาโยกขวา เด้งหน้าเด้งหลังกระดับกระดับ เอาโยกซ้ายเอาโยกขวา เด้งหน้าเด้งหลังกระดับกระดับ ช้าช้าช้า
น้องไม้นะคะน้องไม้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนดีสวัสดีค่ะ
จะบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยน้องไมค์ขาวันนี้น้องไมค์โดดเรียนมาใช่ไหมคะลูก ทำไมถึงมานี่เขาบอกว่าชอบพี่หนุ่มแหม่มจริงเหรอ จริงเหรอทำไมถึงชอบพี่หนุ่มแหม่มอะคะ
เขาอ้วนเขาอ้วนแล้วเขาก็กินเก่ง
อันนี้เป็น อ้วนและกินเก่งนะครับ
เขาอ้วน
เหรอ
แล้วยังไงแล้วไง
แล้วดูดูตลาดสดต้องดูพี่หนุ่มแหม่มเลย
แล้วผมหนูตัดตามพี่หนุ่มแหม่มหรือเปล่าหนูผมทรงเดียวกับพี่หนุ่มแหม่มเลยอะ
ใช่
ใช่ใช่
หน้าม้าเดียวกันเป๊ะ
พี่หนุ่มแหม่มคนใส่ดอกไม้น้องไม้เอาเดี๋ยว
ต้องบอกว่าหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นน้องไม้วันนี้นะคะ แต่งหน้าเก่งพูดจาฉะฉานเนี่ยคุณแม่น้องไม้เขาเล่าว่าที่ลูกเก่งขนาดนี้เป็นเพราะว่าเป็นลูกที่ฟ้าประทานมา
ว้าว
ทำไมคนถึงเชื่อแบบนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเล่าให้ฟังกันต่อค่ะ
ช่วงอร่อยง่ายทำเองได้ทุกวันกับรสดีเมนู
ช่วงนี้นะคะฝ้ายก็งานยุ่งมากๆเลยค่ะแต่ว่าเวลาว่างเนี่ยฝ้ายชอบทำกับข้าวค่ะงั้นวันนี้อยู่บ้านพอดีเราไปทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นทานกันดีกว่างั้นไปในครัวกันเลยนะคะ แน่นอนนะคะว่าเคล็ดลับของความอร่อยเนี่ยอยู่ที่น้ำซุปที่เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องเตรียมส่วนผสมเยอะแยะไปหมดเลยแต่สมัยนี้เนี่ยสะดวกขึ้นมากๆเลยค่ะเพราะด้วยส่วนผสมเพียงแค่นี้ก็สามารถทำซุปไก่ตุ๋นให้อร่อยง่ายๆได้ที่บ้านแล้วค่ะ เริ่มจากใส่ผงปรุงรสเมนูพะโล้หนึ่งซองในน้ำสองลิตรตามด้วยเห็ดหอมพอน้ำเดือดก็ใส่ปีกไก่ที่เตรียมเอาไว้ตุ๋นด้วยไฟกลางไม่ต้องปิดฝานะคะเคี่ยวจนน้ำงวดลงสักครึ่งหนึ่งก็จะได้ซุปไก่ตุ๋นหน้าตาน่าทานแบบนี้แล้วล่ะค่ะจากนั้นนะคะก็นำน้ำซุปที่ทำไว้ราดบนเส้นแล้วก็ผักตามใจชอบเลยแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะน่าทานไหมล่ะคะ อืมน้ำซุปไก่ตุ๋นนี่รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยค่ะไม่ต้องอิจฉาฝ้ายกันนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเหมือนกันเพียงแค่คุณมีตัวช่วยดีๆแบบฝ้ายก็สามารถอร่อยได้ทุกวันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยรสดีเมนูอร่อยง่ายทำเองได้ทุกวัน